โอ้
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ค่อยๆไหลออกไปครับเอาม้วนม้วน
ไอแล้วไอแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เจ๊ชลหอยใหญ่ครับ ที่แสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผมวันนี้เราพากินหอยนางรมใหญ่ครับ
ขอดูหน่อยครับ ลองชิม
ตัวใหญ่มาก
โอ้
อันนี้ผมจะให้พี่สังเกตดูตรงนี้นะครับ เวลาที่หอยมันเป็นหอยเป็นนะครับ เวลาที่โดนน้ำหรือว่าเราล้างน้ำแล้วครับ มันจะเกิดการหดตัวหรือหยิกตัว ถ้าพี่สังเกตเดี๋ยวรูปลักษณ์เขาจะเปลี่ยน
อ๋อ ครับ โอ้ ตรงนี้ เคยกินแต่หอยนางรมเล็กๆเนาะเดี๋ยวเรามาชิม ตัวใหญ่ๆกัน นี่ดูแค่เปลือกก็เท่าฝ่ามือแล้ว นี่ เปลือก
โว้ใหญ่จริง
ฝ่ามือแล้วอลังการงานสร้าง
นี่ครับให้ดู ที่สังเกตครีบเขาอันนี้คือธรรมชาติเลยครับ แล้วเขาก็จะคายน้ำออกมาเรื่อยๆเนี่ยครีบเขาจะเริ่มหยิกตัวเงี้ยไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับผม
ถ้าเกิดพี่ยิ่งทิ้งระยะไว้นานเขาก็จะยิ่งหดตัวไปเรื่อยๆ
อืม
อ๋อครับผม
ดูตรงพี่เขาแกะตรงนี้ อ๋อ ดูเหมือนจะแกะง่ายถ้าเราซื้อไปแกะเองคงจะได้กินยากนะมั้งอยู่แล้ว
ผมไปใช้แสลงงัดอะ
นี่ครับ โอ้โห นี่แหละ ฉ่ำ
สังเกตดูได้ง่ายๆเลยพี่ครีบเขาก็จะเริ่มหยิกตัวมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วน้ำที่ล้างในสองกระมังนั่นเป็นน้ำอะไรครับน้ำเค็มหรือน้ำจืด
เนี่ย เป็นน้ำดื่มเลยพี่แต่เพียงแค่ว่าที่มันเขียวอะครับ เพราะว่าเวลาที่เราล้างน้ำครับ ตัวหอยครับเขาคายน้ำจากตัวเขาออกมา
ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำทะเลอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
มันเลย อ๋อเปล่าครับ เอาเปลี่ยนมากะละมังเอาน้ำเย็น
ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำทะเลเงี้ย อ๋อแต่เป็นน้ำจืดน้ำเปล่าเราน้ำธรรมดาเราเนี่ย
น้ำถังเนี่ยครับ แต่ว่าพอเราล้างไปเรื่อยๆพี่ ในตัวหอยเนี่ยครับเขาคายน้ำออกมา
อ๋อ
มันทำให้น้ำจากน้ำดื่มที่ใสกลายเป็นสีเขียวนะครับนะคือน้ำจากตัวเขา
ใส
เนี่ยครับเมื่อกี้ผมให้พี่ดูมันเต็มกว่านี้ตอนนี้มันจะเริ่มหดไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพอเราตัดเอ็นล่างแล้วครับ
ๆครับผม
อันนี้คือตายสนิทเลยพี่ อันนี้คือหด สุดๆแล้วครับ
ถือว่าในรอบปีนะครับกินหอยใหญ่ขนาด
นี่ครับ เหลือแค่นี้เลย
อันนี้ตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับโหน่ากินมาก ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ยอดครับอันนี้จะเป็นถุงละ200ใช่ไหมครับ
นี่ก็คือใส่นี่คือหอมเจียวใช่ไหมครับ พริกเผา
เดี๋ยวใส่ปาก ปัง ปังข้าวเหนียว
มะนาว อันนี้เราไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
รออยู่นี่นะ
อ๋อ
<laughs> รออยู่นี่แล้ว
อ๋ออันนี้เอาน้ำจิ้มอยู่นี่ถ้าเราจะใส่เราใส่ได้ใช่ไหม
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ใส่เองตามชอบเลยครับผม
ใช่
ขอบคุณคร
ส่วนัถ้าเกิดว่าพี่ไม่เคยทานหอยนางรมของที่ร้านผมมาก่อนนะครับ
บ โอ้
ถ้าเกิดพี่อยากรู้ว่าหอยที่พี่ทานนะครับมันสดไม่สดนะครับผมแนะนำให้พี่ลองชิมรสชาติกับสิ่งที่อยู่ในจานก่อนที่จะทานหอยนางรมนะครับ
โอ้ ตัวนี้ใช่ไหม
นี่วางนี่ปึ๊บ
โอ้ย
มาลองดู
กินกันครับตัวใหญ่มากทุกคน
เข้าไปใกล้
ซีฟู้ดราดเข้าไป
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็เอาแบบพี่เขาเลยนะไหล
มันจะเต็มไหม
ต้องรอครับ
อะไรนะ
เอา
ยกต้องรอขอสัก10 นาที
ไหลครับไหลไหลไหล
ได้ที่ไหนครับ แนน
โอ้ค่อยๆไหลเข้าไปครับเอาม้วนม้วนม้วนเป็นไงฉับ
อ๋อได้ครับตรงนี้เนาะ ได้ครับได้
เด็ดไหม
ไปเจ็ดกล่องหนึ่ง
โอเค แจ๋วแจ๋ว เด็ดเด็ด
สุดยอด มันหวานมาก สุดยอดเลยครับ
150ครับเป็นเจ๊เขาทำพิเศษ
เอาลูดลูด
ไง เดินหลบมาก่อน
เอาเลย โอ้ย
ไอแล้วไอแล้ว
ร้านครับ นี่ครับร้านเจ๊ชลหอยใหญ่ แสมสารสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นไง โหแต่คนเยอะมากนะวันนี้ โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับ จัดเข้าไปเป็นไง โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
เอาเลย
เอ้ยนี่ครับ โอเค
เดี๋ยวเรากินสดๆที่ร้านเลยนะทุกคนใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะได้นะครับเจ๊ชล หอยใหญ่
ได้ครับ
หอยนางรมครับตัวใหญ่มากครับทุกคน
เนี่ยของ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
อ๋อพี่ผม
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เหมือนกัน ได้ครับ
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผม